สวัสดีค่ะคุณคะเรายังอยู่ในส่วนของกิจกรรมบทเพลงเริงระ บทเพลงเริงระบำนะคะซึ่งอ่าตรงนี้เราก็จะมีมันเป็นส่วนของกิจกรรมแล้วคุณเพราะว่าส่วน quest นั้นเราเล่นจบไปแล้วนะคะแต่อันนี้มันจะบอกว่ามันจะเปิดอยู่ในส่วนแบบส่วน quest เนื้อเรื่องเนาะคุณปรัชญาการบริหารจากองค์กร กุหลาบน้ำหลังจากเตรียมพร้อมแล้วเราจากไปมอนก็เริ่มเรียนรู้การบริหารแดนหรรษาแห่งภาพยนตร์ Chevalmarin ภายใต้การแนะนำของนาเวีย ก็คือคุยกับคุณนาเวียเดี๋ยวคุยกับคุณคนนี้ก่อนเป็นไงบ้างฮะ อ่านักเดินทางรู้สึกไหมพอได้อยู่ที่นี่แล้วความกังวลทั้งหมดก็หายไปเลยฉันมีข่าวดีอีกสองเรื่องด้วยนะอยากฟังเรื่องไหนก่อน อ่าเรื่องสำคัญก็ได้งั้นจะบอกเรื่องที่ได้กำไรมากที่สุดก่อนก็แล้วกันฉันอยากจะมอบต้นแบบ Hunter Bow โครงสร้างซับซ้อนให้เธอ ต้นแบบเลยเหรอหลายปีก่อนตอนที่ทีมวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธของศูนย์วิทยาศาสตร์วองเตนได้พัฒนาต้นแบบนี้ขึ้นมาเพื่อทดสอบขีดความสามารถด้านสูงของธนูและได้มอบคำขอให้ทีมรับจ้างภายนอกของฉันออกแบบระบบการเล็ง ผลลัพธ์คือกรมการปกครองและทีมลาดตระเวนพิเศษได้กำหนดให้ปืนคาบศิลาเป็นอาวุธมาตรฐานและหยุดจัดซื้อธนูซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทดสอบระบบการฝึกไป ทีมพัฒนาและทีมรับจ้างภายนอกของฉันถูกยุบไปแล้วต้นแบบชิ้นนี้ก็เลยตกมาที่มือของฉันจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ภาพยนตร์ไซไฟแฟนตาซีเรื่องหนึ่งที่เล่าเรื่องราวของนักรบที่เสริมพลังด้วยเทคโนโลยีจักรกลได้ยืมคันธนูนั้นไปใช้เป็น prop คือคืออุปกรณ์ประกอบฉากนะคะตัวเอกที่มีชื่อว่าผู้พยากรณ์ได้ใช้มันเอาชนะศัตรูต่างๆอย่างเงียบงันธนูอันนี้ก็เลยได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ชมภาพยนตร์ก็เลยเอามาโชว์ให้ดูนะ แล้วแล้วทำไมยกให้อ่ะเพราะเธอคือหัวใจหลักของแดนหรรษาแห่งภาพยนตร์ Chevalmarin ผู้เป็นกุญแจสำคัญในการรวมตัวละครตำนานเข้าด้วยกันพอแฟนๆได้รู้ถึงแนวคิดการออกแบบธนูนะต่างก็หวังจะให้มันกลายเป็นอาวุธที่เหมาะมือของผู้เชี่ยวชาญและปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงในฐานะนักผจญภัยผู้ทรงเกียรติอย่างเธอถึงจะไม่ถนัดใช้ธนูแต่ต้องต้องหาเพื่อนร่วมทางที่ดึงเอาศักยภาพของมันและปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาได้แน่นอนอ๋ออันนี้มันธนูกิจกรรมนี่หว่าคุณแล้วเรารับตรงนี้เหรอเพราะสถานการณ์ของแดนหรรษาแห่งภาพยนตร์ Chevalmarin กลับมาเป็นปกติผู้ชื่นชอบส่วนใหญ่ได้เห็นมันในรูปแบบดั้งเดิมแล้วก็ช่วยรับมันไว้และสร้างตำนานนอกจอภาพยนตร์ต่อไปด้วยเถอะนะ อ่างั้นขอบคุณมากค่ะไม่ต้องเกรงใจหวังว่าเธอกับเพื่อนผู้เชี่ยวชาญด้านธนูของเธอจะชอบมันนะ นี่คือเราได้มันมาเลยเหรอ อ๋อ ต้องไปรับในกิจกรรมคุณอันนี้แค่คุยเฉยๆโอเคงั้นเดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคุณอันนี้ค่อยไปคุยกันอีกทีที่อื่นนะคะ หรือว่าอันนี้คือวัน ไม่เป็นไรเราคุยกับนาเวียตรงนี้ก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่าเอาเช้าเฉยเพราะว่าเราจะได้ไม่คลิปไม่ยาวจนเกินไปอันนี้น่าจะเป็นเรื่องสอนเล่นว่ากิจกรรมนี้เล่นอะไรยังไงเนาะนั้นเดินทางมาแล้วเหรอพร้อมที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแดนหรรษาแห่งภาพยนตร์
旅人いらっしゃい。シュバルマランエーエーランドファミリーに加わる準備はできた？
Chevalmarin แล้วหรือยัง พร้อมแล้วฮะ
さて、
<laughs> เสียงเบา
相棒パイモン、
ต่อไปคู่หูคนเก่งของฉันและไป่มอนเราจะเข้าสู่หัวข้อหลักของแดนหรรษาแห่งภาพยนตร์
いよいよシュバルマランエーエーランド始動よ。
Chevalmarin
前にも言ったように、
ก็อย่างที่บอกไป
このエーエーラン
แดนหรรษาแห่งภาพยนตร์ในครั้งนี้จัดขึ้นโดยเหล่าผู้ชื่นชอบ โดยมีองค์กรกุหลาบหนามเป็นผู้รับผิดชอบในการวางแผนก่อสร้างและดำเนินการ แต่ผู้ชื่นชอบไม่ใช่มืออาชีพที่เก่งทุกด้าน พวกเขาจะรับผิดชอบแค่การออกแบบบูธกิจกรรม หน้าที่ของพวกเราคือการจัดทำแผนการบริหารระยะยาวและออกแบบคู่มือ gameplay มาตรฐาน ระยะยาวการบริหารวางแผน อีมันฟังดูยุ่งยากนะ จริงๆพวกเราสองคนก็ออกผจญภัยด้วยกันตลอดแทบจะไม่เคยตั้งแผงขายของด้วยซ้ำจะเข้าใจเรื่องพวกนี้เหรอ อ่าแต่เราเคยทำธุรกิจที่ทำเงินมหาศาลมาแล้วนะไปมันถูกต้องความมุ่งมั่นแบบนี้แหละคู่หูคนเก่งของฉันเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งมากมาย สมกับที่เป็นคู่หูของฉันไงล่ะและมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ทางการค้าที่สำคัญของแต้แวด เอาล่ะมาดูสถานการณ์พื้นฐานของแดนหรรษากันก่อน แล้วก็เปิดให้เล่นนะคะ แบบนี้เลยคุณ แต่นี้เดี๋ยวคลิปนี้มันจะมาหลังจากเนื้อเรื่องเนาะ หมายถึงเนื้อเรื่องจบหมดหรือว่าอ่าอาจจะต้องแบ่งเนาะคุณเนื่องจากมันใช้เวลายาวเหมือนกันถ้าเป็นบริหาร นะคะ
見ての通り、
<laughs> นี่ไงมันเป็นบริหารมันจะเล่นยาวนะคุณก็อย่างที่เห็นตอนนี้แดนหรรษาก็เหมือนมาการองที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลหลายพื้นที่ยังอยู่ระหว่างก่อสร้าง
今のエーエーランドはまだ建設中のエリアだらけなんだ。砂糖の入ってないマカロンみたいよね。
ได้เลยฮะ
うちで雇えるスタッフの数には限りがあるし、
ช่าอาองค์กรกุหลาบน้ำมีช่างฝีมือไม่กี่คนและประสบการณ์ของเราก็ยังไม่พอที่จะรองรับงานที่ซับซ้อนหลายส่วนได้นะนะ
複雑なプロジェクトに対応できるほどの経験もないから。だからまずはスケジュールを決めようって思ったの。
เพราะงั้นฉันเลยใช้วิธีวางแผนช่วงเวลาทำงานโดยแต่ละช่วงจะเน้นทำงานโดยแบบเฉพาะด้านให้เสร็จ
つまり、時間帯を区切って特定の仕事に集中するの。
อันนี้ไงคุณแต่ละรอบก็คือมีแปด แปดอย่างใช่ไหมแล้วมีเงินเนาะคุณ
設備の改良、
ปรับปรุงเครื่องเล่นขยายพื้นที่จ้างพนักงานเรื่องพวกนี้ต้องใช้เงินทุนและช่วงเวลาทำงานในการทำให้เสร็จ
施設の拡張、スタッフの雇用。どれも資金と作業。だからまずは、それぞれの運営サイクルで
แต่ละรอบประกอบการนะคะอันนี้เหรอ
貴重な作業時間を
ต้องจัดสรรช่วงเวลาทำงานอันมีค่าให้กับ
一番価値のある仕事に振り分ける。
งานที่สำคัญที่สุด
お客さんが増えるにつれて
พอดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นก็หาเงินทุนได้มากขึ้นและทำงานได้คล่องแคล่ว
資金も増えて仕事にも慣れていけば、一回のサイクルで
รอบในการทำงานเดียวกันจะแบ่งช่วงเวลาทำงานได้ละเอียดมากขึ้นและพอถึงตอนนั้นเราจะได้บริหารจัดการได้มากขึ้นด้วย
もっと細かく作業時間を振り分けられるようになるはずよ。その頃にはもっといろんなことが。つまり
นี่คือรอบเนาะเสื่อผืนหมอนใบเหลือสิบรอบคุณ
判断できることも集中できることも限られてるから、
หมายความว่าแต่ละช่วงเวลาเราจะตัดสินใจและทำงานแบบจดจ่อได้แค่ไม่กี่อย่างสินะ
うまくやれってことだな。限られた時間とモラを上手に使って
ต้องใช้การกระทำที่มีจำกัดรวมถึงโมราที่มีเพื่อหาโมราให้ได้มากขึ้นเนี่ยนะ
いっぱいモラを稼いでみせるぜ。ボードゲームとかカードゲームみたいだな。
เอาไปมันก็เข้าใจนี่หว่าคล้ายกับการเล่นหมากรุกหรือการ์ดนะเนี่ยสิ่งสำคัญคือ
まずは一番肝心な戦略を練っていこうぜ。
ต้องวางแผนกลยุทธ์ให้ดี เริ่มอันนี้เอาปิดอ๋อปิดก่อน
大体わかった気がするぜ。
คือยังไม่ให้เล่น <laughs> แต่อันนี้คือ quest ไงคือเปิดก่อนมันจะพอเข้าใจคร่าวๆแล้วนักเดินทางว่าไงอ่ะเออทำไปเรียนรู้ไปละกัน
お前はどうだ？うん、一緒に頑張ろうぜ。
อี ดูไปด้วยกันนะเมื่อกี้นาเวียพูดถึงคู่มือ gameplay มาตรฐานแสดงว่ายังมี gameplay ที่ไม่ได้เป็นแบบมาตรฐานเหรอ
基本的な攻略法とか言ってたけど、基本以外のやり方もある。もちろん、
แน่นอนสิ
映画やアトラクションに対する理解は
เพราะแต่ละคนมีความเข้าใจเกี่ยวกับการฉายภาพยนตร์และเครื่องเล่นที่แตกต่างกันในแดนหรรษาก็มีกิจกรรมที่ตื่นเต้นเร้าใจมากมายเช่นกัน
人それぞれだもの。エーランドにはスリリングなアトラクションもたくさん。もしかしたら
ไม่แน่ว่า
来場者が道に迷って
บางทีนักท่องเที่ยวอาจจะหลงทางหรือวิ่งออกไปนอกพื้นที่เล่นในชั่วพริบตา
エーランドのエリアから出ちゃったり、備品の使い方を間違えて
บางครั้งนักท่องเที่ยวอาจจะเข้าใจการใช้งานของอุปกรณ์ผิดแล้วถือของอันตรายอยู่ในมือ
危ない目に遭ったりしちゃうかもでしょ。だからおお客さんが困らないように、
เพื่อป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวสับสนระหว่างการเล่น
イベントごとの基本的な攻略法を考えてあげるの。
เราเลยต้องทำ gameplay มาตรฐานขึ้นมาหรือพูดอีกอย่างก็คือ มันคือคู่มือการเล่นสำหรับทุกกิจกรรม เข้าใจล่ะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นก่อนนะฮะ
言われてみれば、
พอพูดแบบนี้ไปมันก็พอจะจินตนาการถึงสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงได้แล้วแหละนะ
アクシデントはいろいろありそうだよな。それに難しいステージは、
ถ้าเจอด่านที่ยากเกินไปก็ต้องใช้ความสามารถของพวกเราในการรับมือเท่านั้นสินะ
オイラたちくらい実力があるやつじゃないと楽に。そういうこと。
แน่นอนว่า
もちろん、
ฉันไม่อยากให้คู่หูของฉันต้องเจอกับอันตรายหรอกนะ
相棒を危険な目に遭わせるわけにはいかないから、
ก่อนที่พวกเธอจะมาถึงฉันได้ตรวจสอบทุกอย่างที่มีอยู่อย่างละเอียดแล้ว
すでにアトラクションは一通りチェックしてあるし、安全面の問題はないはずよ。
รับรองว่าไม่มีข้อบกพร่องด้านความปลอดภัยแน่นอน อืม
あんたたちには、一番最初に遊んでほしいって気持ちもあったの。
หวังว่าเธอจะเป็นคนแรกที่ได้ทดลองเครื่องเล่นพวกนี้ แล้วหลังจากนี้ก็ช่วยบอกความรู้สึกและหัวข้ออ่าข้อเสนอแนะให้ด้วยนะ
感想やアドバイスをぜひ聞かせて。さすがナビアだぜ。
สมแล้วที่เป็นนาเวีย
安心して遊べそうだな。
เธอนี่ทำให้พวกเราสบายใจและมีความสุขได้ตลอดเลย
あんたたちの意見、楽しみにしてるよ。
เฮ้ยฉันตั้งตารอมากเลยนะ ความคิดเห็นของพวกเธอสำคัญนะ เอาละ
まずはカラフルアドベンチャーを存分に楽しんで、
เราเริ่มดำเนินการเส้นทางผจญภัยหลากสีและจะทำคู่มือฉบับแรกกันเลยดีกว่า
最初の攻略法を作りましょう。
อืม อ๋อ ก็เลยสอนไปทีละเรื่องอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ มาเลยค่ะ อันนี้เป็นรอบที่หนึ่งเนาะสำหรับ อ่า เดี๋ยวนาเวียคุยได้เหรอ สวัสดีฮะ
カラフルアドベンチャーで遊んで。
อ๋ออันนี้ ก็คือให้พวกเราเป็นคนกำหนดได้เลยฮะ มาเส้นทางผจญภัยหลากสีเราต้องปลดล็อกเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นนี้ก็คือลัดเลาะผ่านพื้นที่แคบๆที่เป็นไปด้วยอันตรายอย่างว่องไว เป็นฉากสุดคลาสสิกในภาพยนตร์แอคชั่นที่ได้รับความนิยมจากผู้ชม เส้นทางผจญภัยหลากสีพยายามจะฟื้นคืนความรู้สึกที่ตื่นเต้นนี้ ให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสประสบการณ์อันเร้าใจในด้านความเร็วและการหลบหลีก ปลดล็อกเครื่องเล่นมาเลยค่ะ มันก็จะก่อสร้างเนาะคุณ ปองปองปองกันแป๊บหนึ่ง เรียบเรียบร้อยแล้วเหรอ โอ้ ก็คือขึ้นเรือไปอย่างเงี้ยเหรอ แล้วมันก็เล่นกันตรงนี้อย่างนี้เหรอ ว้าว ทีนี้กำหนดกลยุทธ์มาตรฐานเพื่อให้เครื่องเล่นดำเนินการได้อย่างราบรื่นนะคะ มีเหมือนราคาตั๋ว อันนี้คือมาตรฐานคือ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วมูลค่าการบริหารสูงสุดก็คือ สี่สิบ อันนี้คืออะไรอ่ะ มูลค่าการบริหารสูงสุด มีหน้าโหลดวิน่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> การรวบรวมเหรียญทองให้ครบตามจำนวนที่กำหนดแบบไป อ้าว เราก็เอาเป็นเราที่เล่นเหรอ นาย ไปให้ถึงจุดหมายภายในเวลาที่กำหนดเพื่อสำเร็จการท้าทาย สังเกตกลไกกับดักในบางด่านจะลดเวลาการท้าทายเมื่อสัมผัสโดนเนาะคุณ มีเรื่องของ skill gameplay นะคะ เมื่ออยู่วงแหวนใต้น้ำก็จะ อ่า คุณดำน้ำแล้วผ่านไปได้เร็วขึ้น ก็ ก็คือผ่านไปแล้วมันจะพุ่ง dash ไปได้เร็วขึ้นนั่นแหละคุณ ส่วนการบินก็จะมีวงแหวนร่อนเวหาเนาะ แค่นี้คุณเวลาดำน้ำคุณแค่กดกดเดินหน้านะคะ หมุนกล้องแล้วก็กดเดินหน้ากด dash ได้นะคุณ เก็บเหรียญแล้วตรงนี้ก็เข้าใช่ไหม ใช้ skill พิเศษเพื่อสร้างวงแหวนวารีไม่ต้องแล้วคุณ อันนี้ก็กดขึ้นเพื่อลอยขึ้นข้างบนนะคะ อันนี้มันจะขยับไปให้ อันนี้กดขวา อันนี้ อันนี้กดซ้ายนิดนึง <laughs> มันจะขยับไปให้เองโดยอัตโนมัตินะคุณ จะมีลอยขึ้นลอยลงนะคะ แบบมันเดินหน้าให้เองอัตโนมัติ คุณแค่หลบ หลบให้ถูก <laughs> หลบให้ถูกแล้วเล็งนะคะ <laughs> ว่าใช่หรือไม่ ลงลงลงขึ้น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 หน่อยขึ้นหน่อยกระเถิบขึ้น โห อันนี้มัน อยู่ตรงกลางเลยคุณ ตรงกลางไม่ได้ มันมันเหมือนมันโดนกระแสน้ำอยู่นะ อันนี้เราเราตรงไหนดี โอเคได้นะคะ ลงจ้า ที่เป็นเขียวๆอันนั้นคือกำแพงนะคุณ คุณอย่าไปชนค่ะ <laughs> ขึ้นหน่อย โอเคอ๋อนายอยู่ไหนเนี่ย ขึ้นมาแล้วข้างบนว่ายต่อค่ะ แล้วเดี๋ยวเรา เราต้องไปไหน อ๋อ อันนี้เส้นทางจบลงแล้วนะคะ เราสามารถอัปเกรดราคาได้แล้วออกจากการท้าทายได้เลยคุณ คืออันนี้มันคือวันแรกเนาะนาเวียน่าจะเดินไปสอนเครื่องเล่นทุกเครื่องนะคะ
遊ぶ前よりも嬉しそう。お試しプレイでも楽しめたみたいね。
ดูเหมือนพวกเธอจะตื่นเต้นกว่าเดิมนะเนี่ย แสดงว่าการทดลองเล่นครั้งแรกไม่ทำให้ผิดหวังสินะ อืม อันนี้มันง่ายนะ
映画ってあんまり見たことないけど、
ถึงจะไม่ค่อยได้ดูภาพยนตร์เท่าไหร่แต่หลังจากได้ลองเล่นเกมในครั้งนี้ไปมันก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาจนอยากจะรู้จักกับผลงานของที่เกี่ยวข้องนะเนี่ย
遊んでみたらなんだか興味が湧いてきたような。愛好家たちの第一目標達成ね。
ว้าวเก่งมากไพมอน เธอเข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงของผู้ชื่นชอบแล้วใช่ไหมล่ะ
アトラクションの原作である英雄に興味を持ってもらうことこそ、
ถ้าทำให้ลูกค้าสนใจภาพยนตร์ต้นแบบของเครื่องเล่นได้
愛好家たちにとって
พวกผู้ชื่นชอบก็คงจะดีใจมากเลย
一番の予算次第では
พวกเขาถึงขั้นยอมควักกระเป๋าของตัวเองเพิ่มตราบใดที่อยู่ในงบประมาณนะเนาะ
自腹で資金を出してくれる人もいるくらいなのよ。自腹で？
ควักกระเป๋าของตัวเองเหรอ
そう。
ก็คือจ่ายเงินนั่นแหละใช่องค์กรจุหลาบน้ำเป็นผู้รับผิดชอบค่าวัสดุก่อสร้างพื้นฐานและค่าเช่าพื้นที่
ブースの建材とか借地料はスピナディローセが負担してるんだけど、自腹で宣伝素材やグッズを作ってる人も結構いるのよ。
แต่ผู้ชื่นชอบหลายคนก็ควักกระเป๋าตัวเองเพื่อทำสื่อประชาสัมพันธ์และสินค้าที่เกี่ยวข้อง
出店費用はそれほどかからないからって言って、
สำหรับพวกเขาและค่าใช้จ่ายในบูธไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
英雄のキャラクターをモチーフにしたグッズをデザインする人とかね。
บางคนเริ่มออกแบบสินค้าที่ระลึกของตัวละครจากภาพยนตร์กันแล้วด้วยนะ
例えば、
อย่างเช่น
今回のイメージキャラクターのシュバルマラン夫人は、
อาชวามารินที่เป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้เธอได้รับรางวัลรองชนะเลิศในการโหวตตัวละครยอดนิยมจากการ์ตูนในครั้งที่แล้วซึ่งได้รับคำชื่นชมว่า
丸くてぽよぽよ、最高に可愛いってことで、人気投票のパンティール英雄部門で準優抱き枕を作りたいって考えた人がいっぱいいてね。
กลมป๊อกน่ารักที่สุด หลายคนอยากออกแบบหมอนอิงตามรูปลักษณ์ของเธอโดยใช้ผ้าคุณภาพดีที่สุด
最高級の生地を使って、
และจ้างช่างฝีมือระดับสูงมาผลิตจำนวนมาก
一次回の展示会では、
อือหือ
その抱き枕が正式に発売される予定だそうよ。
พลังแห่งแฟนคลับ ในงานแสดงครั้งหน้าหมอนอิงรุ่นนี้จะถูกวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการและยังมีสินค้าที่ขายกันอีกเพียบด้วย
他にも似たような商品がどっさり。
โอ้โห แบ่งส่วนให้ฟูริน่าเพิ่มไหม
売り上げのろくわりはフリーナに渡るから
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฟูริน่าเป็นผู้ผู้ปกครองของคุณน้องชาวามารินและเป็นผู้รับผิดชอบด้านลิขสิทธิ์ของเธอ
安心して。肖像権代理人兼シュバルマラン夫人の保護者だからね。
เพราะงั้นคุณเขาจะได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
とにかく、
หรอ
これはみんな自発的にやったことなの。
ยังไงทั้งหมดนี้ก็มาจากความสมัครใจของผู้ชื่นชอบจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อหาเงิน
お金儲けのためじゃなくて、
แต่เพื่อเผยแพร่ความน่ารักของน้องชาวามารินต่างหากล่ะ
シュバルマラン夫人の可愛さをもっと多くの人、フリーナに渡るモラが多ければ多いほど、
ฟูริน่ามีโมรายิ่งเยอะเท่าไหร่ชาวามารินก็จะได้กินอาหารดีๆมากขึ้นเท่านั้นทุกคนก็จะมีความสุขไงล่ะ
シュバルマラン夫人の暮らしも良くなる。みんなハッピーでしょ。みんなが同じ趣味のために
โอ้โหไปมอนชอบความรู้สึกแบบนี้จัง
利益を気にせずに頑張る。
แบบที่ทุกคนต่างทุ่มเทเพื่อความชอบเดียวกันโดยไม่สนใจเรื่องผลกำไร
モラのことを全然気にしないっていうのも、
แต่ว่าไปถ้าไม่สนใจโมราเลยก็ดูจะสุดโต่งไปหน่อยนะ
ちょっと行き過ぎなんだけどね。
ไม่ว่าจะเป็นผลงานของผู้ชื่นชอบหรือโปรเจกต์ทางธุรกิจ
愛好家たちの作品もビジネスとして
ก็ต้องคำนึงถึงความสมดุลรายรับรายจ่ายขั้นพื้นฐาน
基本的な収支バラ今回の
แดนหรรษาแห่งภาพยนตร์ชวามารินในครั้งนี้ก็เหมือนกัน
シュバルマラン英英ランドだってそう。基本の攻略法さえ決まれば、
หลังจากที่เรามีคู่มือเกมเพลย์มาตรฐานแล้วเราก็จะให้บริการเครื่องเล่นได้อย่างเป็นทางการได้
アトラクションは正式にオープンできる。ただ、私たちは自分でチケットを売るわけにはいかないのよ。
แต่เราคงจะมาเป็นพนักงานขายตัวเองไม่ได้นะ
こっちはブースの雑務を片付けたり、
ที่บูธยังมีงานจุกจิกที่ต้องการต้องจัดการอีกมากแดนหรรษาก็ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเฮ้ยคลินิกอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวต้องไปคุยแล้วคุณ
エーランドの建設を進めたりしないといけないから、アトラクションごとにスタッフを配置して管理することになる予定よ。
<laughs> อันนี้เราเราเล่นเนื้อเรื่องเสร็จแล้วเราวิ่งมาเลย ก็เลยยังไม่ได้คุยกับเขา แต่เดี๋ยวคุณจะเห็นเขาอ่าน่าจะปรากฏอยู่ในคลิปเนื้อเรื่องนะคุณ เพราะงั้นเราต้องหาพนักงานให้กับแต่ละเครื่องเล่นโดยเฉพาะ เพื่อดูแลจัดการเรื่องต่างๆอย่างเช่นคุณเอสโกเฟียตรงนั้นจะมาดูหน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้ไม่มา
エーランドの掲示板には求人のコーナーがあるんだけど、すでに履歴書がたくさん届いているから、
ที่กระดานจัดแสดงของ
それぞれの長所や求める人材像を鑑みて、
สวนสนุกมีจุดรับสมัครงานอยู่พวกเราได้รับใบสมัครมาเพียบเลยแต่แต่ละคนก็มีความสามารถแตกต่างกัน
一番優秀な人を雇いましょう。
เราต้องหาพนักงานที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุด ตามความต้องการของเครื่องเล่นแต่ละอย่าง
いい人材が来れば
ต่อไปพนักงานก็จะดูแลให้เครื่องเล่นต่างๆ
アトラクションもうまく回るし、
ที่ดำเนินไปต่อไปได้ดำเนินงานต่อไปได้อะไรประมาณนี้และสร้างรายได้ให้กับแดนหรรษาอย่างต่อเนื่อง
シュバルマランエーランドの収益もどんどん上がってくはずよ。いきなり
เอ๋จู่ๆก็เปลี่ยนจากผู้เชี่ยวชาญการทดสอบมาเป็นหัวหน้าที่ต้องรับสมัครพนักงาน
からボスに転職うん、そんなのやったことないぞ。
แต่เราไม่มีประสบการณ์ยอดคัดกรองประวัติเข้มงวดมากนะ
自分を基準にするなよ。
นี่อย่าเอาตัวเองเป็นมาตรฐานแล้วคาดหวังให้คนทั่วไปเก่งเหมือนเธอนะนักเดินทาง
普通のやつはお前ほどなし。じゃあ選考に移ろうぜ。
ได้เวลาดูประวัติแล้วหวังว่า
優秀なやつがいるといいな。
หวังว่าจะมีพนักงานที่มีความสามารถโดดเด่นมาสมัครนะ มาเลยไปคุณ อันนี้คือถือว่าเล่นไปไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใบสมัครงานแล้วเหลืออยู่สี่เนาะคุณ อ่านาเวียว่าไง
履歴書を見るときは
ตอนที่ดูเรซูเม่อย่าดูลืมว่าเขาถนัดงานด้านไหนด้วยนะ
相手の得意分野。
ได้เลยฮะ โอเค งั้นเราก็เลือกที่ศูนย์พนักงานเนาะคุณ ก็จะมีรายชื่อพนักงานที่ว่าจ้างได้มีมูลค่าการบริการ ค่าจ้าง ค่าจ้างหมื่นไม่ใช่หมื่นพันหกเลยเหรอ ตรงเส้นทางผจญภัย แต่อันนี้มันยังไม่ปลดล็อกเนาะคุณ ก็งั้นเราก็ปลดล็อก เออไม่ใช่ปลดล็อกเขาเลเวลหก คนอื่นเลเวลหนึ่งจาร่า <laughs> คุณคุณนะ อันนี้เฮเลเน่นะคุณประสบการณ์ ก็อ่าพัฒนาติดตามผลงานกลไกรักษาเสถียรภาพของศูนย์วิทยาศาสตร์เป็นซัพพลายเออร์ด้วยนะ เทศกาลภาพยนตร์ เฮ้ย แล้วก็มีจุดแข็งส่วนตัวคือทำงานเป็นทีมได้ดี ทำงานสกปรกได้หมดไม่เกี่ยง <laughs> อะไรนะ พร้อมทำโอทีได้ตลอด โอเค เราอ่านไปต่อไม่ได้แล้วเขาให้เรายืนยันเป้าหมาย เขาไม่ให้เราเลือกคุณ แล้วก็ให้เราปิดเลย หมดแล้ว ก็จะมีพนักงานไปคุณพนักงานมายืนนะคะ ไปมันก็จะมองยิ้มแบบว่าเฮ้ย
ここのスタッフはスタンバイできたみたいだな。
เอาละดูเหมือนพนักงานคนนี้จะเริ่มเข้าสู่โหมดทำงานแล้วนะ ก็ขอให้เขาทำงานอย่างราบรื่นเนาะ
あんたたちもなかなかやるね。
โอ้พวกเธอก็ไม่เลวนี่ดูมีความเป็นเจ้าของกิจการมากกว่าฉันซะอีกนะเนี่ย
私よりもボスのオーラ。さあ、
ตอนนี้แดนหรรษาแห่งภาพยนตร์ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางกา
シュバルマランエーランド、いよいよ正式オープンよ。エーランドの運営は長期的な戦いだから、
ร การบริหารสวนสนุกเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เวลาขืนใจร้อนไปก็ไม่ช่วยให้โบราก้อนแต่ไม่ได้ให้โบราก้อนโตขึ้นหรอกนะ
焦ってもしょうがないよ。今回の仕事は
การเตรียมงานในครั้งนี้ใกล้เสร็จแล้วล่ะเรามาพักผ่อนกันเถอะ
そろそろ一段落ってところかしら。
เดี๋ยวเราดูงาน
ちょっと休んで
ผลประกอบการของรอบนี้กันมา
今期の運営。
อันนี้คือหมดรอบแล้วเนาะคุณ เอาเหลือสองสิ้นสุดรอบ เหลือสองแล้วเราทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเหรอ คือจ้างจ้างลูกค้าไม่ได้แล้วคุณ อันนี้ อันนี้ยังยังคุยไม่ได้นะคะ คุณเลอปีน โอเค งั้นเดี๋ยวเราสิ้นสุดรอบ อ๋อ มาสิ้นสุดตรงนี้เหรอ นาเวีย นาเวียมาว่าไง
いいスタートを切れたね。
อืม
さあ、
มา งั้นถึงเวลาเข้าสู่รอบถัดไปแล้วล่ะ
そろそろ次。
ได้เลยจ้า เราก็คือเข้ามาดูเข้าสู่รอบถัดไปตรงนี้ <laughs> ก็จะมีกำไรมานะคะ แต่ค่าใช้จ่ายคือมีค่าจ้าง กำไรรอบปัจจุบันก็คือ สองพันสี่ร้อย เนาะ คราวนี้ได้กำไรกระเป๋าตุงยังไม่กระเป๋าตุงเท่าไหร่หรอกไปม่อน มีกดลงเพื่อดูไปรอบที่สองกันต่อ ก็คือเราจะมีค่าดำเนินการแต่ละรอบอยู่ที่แปดเนาะคุณ
へえ、
จะใช้ยังไงก็ได้นะคะใช้เหลือก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ควรจะใช้เนาะ
目を狙うような。じゃないけど、オープンしたばかりにしては上々ね。
อืมถึงตัวเลขจะไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่ แต่พอคิดถึงว่าเราเพิ่งเปิดกิจการไปเองก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
この調子で次も頑張って戦略を練りましょ
มาเรามาอาศัยช่วงนี้พิจารณากลยุทธ์ทางธุรกิจที่พิเศษกว่านี้กันเถอะสำหรับรอบถัดไป
う。エーエーランドの人気上昇のために
เพื่อเพิ่มความนิยมให้กับสวนสนุกก็เลยตั้งใจจะเชิญเอสโคเฟีย
フォンテーヌの有名シェフ、友達のエスコフィエを呼んだのよ。
เชฟชื่อดังจากฟองเตนที่เป็นเพื่อนรักของฉันมาโดยเฉพาะ
エーエーランドの厨房が彼女の舞台よ。
ร้านอาหารในสวนสนุกคือเวทีการแสดงของเธอไปคุยกับเธอกันเลยนะ
よかったら話しかけて。レストランも戦略の一環ってことか？
โหยร้านอาหารก็เป็นกลยุทธ์ทางการธุรกิจด้วยเหรอนี่มันลึกซึ้งนะเนี่ย
奥が深いな。
ก็คือ เอ่อ ทุกคนก็ต้องกินใช่ไหมล่ะไปม่อนเวลามาสวนสนุกอะไรประมาณเนี้ย เอสโคเวียสวัสดีฮะ
ほーん。
อืม
なかなかの環境ね。
ร้านอาหารมีสภาพที่ดีมากบรรยากาศการทานอาหารริมแม่น้ำนี่ก็พิเศษมาก
水辺で食事をするって雰囲気は格別だわ。
ทิวทัศน์ที่สะท้อนในน้ำช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินให้กับลูกค้า
エーエーテーマのセッティングでお客さんたちもテンションが上がって、
ทำให้ลิ้มรสอาหารได้อย่างละเอียดละออยิ่งขึ้น
より食事を楽しめ。食材も揃っているわね。
วัตถุดิบก็พร้อม เตรียมอุปกรณ์ทำอาหารเสร็จก็พร้อมลงมือทำได้เลย
調理器具さえあればすぐ始めら。こんにちは、エスコフィエ。
สวัสดีเอสโคเวีย
あら？
เอ๋
雇い主たちのお出ましね。
หัวหน้าของฉันมาแล้วคนไหนเนี่ย
ピナディロースラのボス、
อ๋อ ก็คือนาเวีย
そして有名な旅人とパイモン。
ประธานองค์กรกุหลาบน้ำพร้อมด้วยนักเดินทางหลับไปมอนผู้โด่งดัง
そうそうたる運営陣ね。
<laughs> เหินสิกแล้วเสียง ทีมงานระดับนี้มาบริหารสวนสนุกภาพยนตร์แห่งนี้ออกจะเวอร์วังนะ
贅沢すぎるわ。それを言うなら、
โอ้คุณอดีตหัวหน้าเชฟของโรงแรมเดบอร์ดต่างหากที่เข้ากับคำว่าเวอร์วังมากที่สุดนะ
ホテルドゥボールの元シェフこそ贅沢でしょ。どこにいても高級料理の匂いを漂わせちゃうんだから。
ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีกลิ่นหอมของอาหารชั้นเลิศติดตัวไปด้วยตลอดนะ ไอ้แฮมเรามาเข้าเรื่องสำคัญกันเถอะ
本題に旅人に
ดูเหมือนว่านาเวียจะอยากให้นักเดินทางเป็นคนตัดสินเรื่องเมนูธีมหลักในแต่ละรอบใช่ไหม
各段階のテーマメニューを決めてもらうって言ってたわよね。
เอ๊ะ เมนูธีมหลักเหรอ
これこそが、
นี่คือกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้
この前言った経営戦略よ。
ใช้อาหารจากเชฟชั้นยอดเพื่อดึงดูดลูกค้าให้กับแดนหรรษาแห่งภาพยนตร์ Chevalmarin เพิ่มเติม
一流シェフの料理でシュバルマランエーランドにお客エスコフィエの料理なら、
ไม่สิ
きっと来たお客さんもあっと驚くはずよ。
ไม่ใช่แค่ดึงดูดลูกค้าเท่านั้นแต่ผลงานชิ้นเอกของเอสโคเฟียต้องมีผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจอื่นๆอีกแน่นอน
だってパイモン考えてみて。
ลองคิดดูนะไปมอน
チケットいちまいで
แค่ซื้อตั๋วสวนสนุกใบเดียวนอกจากจะได้เล่นสนุกแล้วยังได้ชิมอาหารในตำนานอีกด้วยนี่ไม่ตื่นเต้นเหรอฮี
思う存分遊べるだけじゃなくて、噂のグルメも食べられる。しない？
<laughs> ดูทำหน้าเจ้าเล่ห์
そんなの毎日来ちゃう
ว้าวงั้นงั้นไปมอนจะมาที่นี่ทุกวันน่ะ เออ จะย้าย ย้ายมาอยู่ที่นี่ดีกว่า
でも、メニューを全部公開したら、
แต่ถ้าจะเปิดเมนูให้สาธารณะรู้ผลลัพธ์ในการดึงดูดลูกค้าก็จะลดลงครึ่งหนึ่งนะ
客寄せの効果は半減してしまうわ。とあるグルメブランドの顧問の調査によると、
จากการสำรวจของที่ปรึกษาแบรนด์อาหารพบว่าอาหารหลากหลายวิธี
多くのレストランは
เอ้ยหลากหลายแห่งใช้วิธีเมนูสุ่มจากหัวหน้าเชฟน่ะ
シェフお任せメニューを採用しているの。ということで、
คือแบบเหมือนเร้าใจอ่ะ
あなたには
เหมือนกาชาคุณ
定期的にどんなテーマメニューを出すのか、
เพราะงั้นในแต่ละรอบประกอบการเธอจะเป็นผู้สร้าง
アイデアを出してほしいわ。
แรงบันดาลใจของฉันและตัดสินใจว่าจะควรทำเมนูธีมหลักคืออะไร
手を出して。
งั้นยื่นมือมาสิ อ่ะฮะ มือ มือเหรอ นี่ มือ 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 โอเค มือครับ
温かい。
อืม สัมผัสที่อบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยพลัง
活力に満ちた手ね。
นี่หลอกจับมือเราเหรอเอสโคเวีย
剣の使が触れてきた場所には豆ができるものだけど、
ผิวที่สัมผัสด้ามดาบมาอย่างยาวนานมีชั้นผิวหนังแข็งกร้าน
あなたの手は
แต่ยังนุ่มละเอียดอยู่เวลาที่เธอถือดาบก็เหมือนกำลังจับคันชักของไวโอลิน
とても繊細だわ。危険。
อืม
そうね。
เข้าใจแล้ว
今回のテーマは
ธีมคราวนี้ก็คือ
力にしましょ
พลังไงล่ะ
う。あなたがもたらしてくれた
มาเถอะมาดูกันว่าแรงบันดาลใจจากพลังของเธอสุดท้ายแล้วจะมารวมกันเป็นอาหารแบบไหน
力というアイデアがどんな料理を生み出すか。
โอ้โห เอ้า อาหารปีรีนี่ว่า <laughs> ทุนที่ใช้อัปเกรดเครื่องเล่นได้ลดลงยืนยันเมนูนะคะ มีแค่อันเดียวมันไม่มีอันอื่นให้เลือกอ่ะ <laughs> เธอก็เธอก็ให้ฉันเลือกบ้างไหม
このスペアリブのローストは
อืมบาร์บีคิวแบบ
ソースの味付けを改良したの。
อ่า rib นี่คือซี่โครงใช่ไหมซี่โครงบาร์บีคิวสูตรนี้ใช้น้ำซอสที่ปรับปรุงสัดส่วนใหม่ทำให้รสชาติกลมกล่อมกว่าสูตรดั้งเดิมแต่ไม่เลี่ยน
オリジナルのよりも味が濃厚で脂っこくないわ。ミントエキスの後味が爽やかで
สารสกัดจากมิ้นท์ที่ใช้เป็นเครื่องปรุงยังช่วยให้รสชาติหอมสดชื่นเหมาะสำหรับทานหลังจากเที่ยวเล่นอย่างเต็มที่
すっきりするから、思いっきり遊んだ後におすすめよ。でもお客さんよりスタッフ向きのメニューね。
อืมแต่ฉันว่าช่างฝีมือน่าจะต้องการอาหารพวกนี้มากกว่าลูกค้านะเนี่ย
そう？
ช่างฝีมือเหรอ
エーエーランドはまだ建設が終わっていないでしょ？
สวนสนุกแห่งนี้ยังไม่ได้พัฒนาถึงจุดที่ดีที่สุดเลยใช่ไหม
このスペアリブのローストを食べれば、
ถ้าช่างได้ทานเจ้าเมนูนี้พวกเขาน่าจะฟื้นฟูร่างกายให้มีเรี่ยวแรงและขจัดความเหนื่อยล้าได้เร็วขึ้น
きっと体力がすぐに回復して疲れが取れ、あなたたちは責任者なんだし、
ในฐานะผู้รับผิดชอบพวกเธอต้องจัดหาอาหารให้เข้ากับช่างฝีมืออยู่แล้วนี่
スタッフの食事問題を解決する必要があるでしょ？
ถ้างั้นก็ลองชวนพวกเขามาทานอาหารที่นี่ไง
いっそ美味しいものを食べれば士気も上がって
บางทีอาจจะช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับพวกช่างฝีมือ
効率が良くなるかもしれないわよ。
และเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อสร้างนะ
なるほど。
อ๋ออย่างนี้นี่เองฉันจำได้ลางๆว่าเธอเคยทำ
サーンドル川の運搬作業人にも特製フィッシュチップスを振 る 舞ったことがあったけど、
เมนูอ่า fish and chips นะคะ ปลาทอดกับมันฝรั่งนั่นแหละสูตรพิเศษให้คนขนของที่ปาเวเซนเดด้วย
作業員たちの効率がだいぶ上がって、
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องของในของน้องเอสโคเฟียเขาเนาะปรากฏว่าในช่วงนั้นคนงานก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากแค่ห้าชั่วโมงก็ใช้เวลาที่ต้องแบบเหมือนทำงาน
はちじかんぶんの仕事をごじかんで終わらせてくれてた。次の日もすごく元気だったよね。
เอ่อคุณได้งานที่ปริมาณงานที่เคยทำคือแบบเหมือนทำแปดชั่วโมงแต่จริงๆทำได้ภายในห้าชั่วโมงอ่ะคุณได้เลิกงานไปพักผ่อนก่อนเวลาด้วยเนาะแล้ววันรุ่งขึ้นยังมีพลังเต็มเปี่ยม
それじゃあ早速、冷めないうちにスタッフを呼んできてちょうだい。
อย่ามัวช้าอยู่เลยรีบไปเชิญช่างฝีมือมามาตอนที่เจ้าเมนูนี้ยังร้อนๆนะส่วนฉันจะเตรียมข้าวแล้วก็กับข้าวและของหวานหลังอาหารเพิ่ม
副菜やデザートも用意しておくわ。おお、さすがエスコフィーだな。
มีเหตุผลสมแล้วที่เป็นคุณเอสโคเฟีย
テーマメニューも
แบบนี้เมนูธีมหลักจะต้องมีประสิทธิภาพมากแน่นอนพวกเราต้องมาหาเธอเป็นระยะระยะแล้วสินะ
きっとすごい効果を発揮できると思うぞ。しばらく定期的にこっちも見に来ないとな。
ใช่ใช่ไปมอนก็เลยไปเชิญเหล่าช่างฝีมือมาชิมนะคะ
テーマメニューのおかげでスタッフのみんなも元気いっぱいだ
พอมีเมนูธีมหลักแล้วพวกช่างฝีมือก็ฮึกเหิมกันมากเลย
な。
แล้วอืมกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเธอไหนดูเมนูธีมหลักอันนี้โอเคเราเลือกไปแล้วเนาะคุณมีแค่ดูเมนูธีมหลักแล้วก็สามารถคุยกับคุณเอสโคเฟียได้ตรงนี้ตลอดไปแล้วตรงนี้เราต้องมาดูเครื่องเล่นเส้นทางผจญภัยหลากสีเราอัปเกรดเครื่องเล่นได้เลยเนาะคุณแล้วก็ยืนยันนะคะ
うん。独特、このエーエーランドに。
ก็น้องเป็นเลเวลสองราคาตั๋วจะเพิ่มขึ้นจำนวนแต้มดำเนินการเข้าอ่าเป็นเก้าเนาะเพิ่มขึ้นเช่นกัน นักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้น อันนี้กดปิดไปก่อน
ブースを開業したら
หลังจากปรับปรุงแล้วก็น่าจะดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นใช่ไหมใช่ไปมอน
集客につながるってことだよな。そうよ。
ใช่ใช่ฉันประเมินมูลค่าการบริการจากประสบการณ์และความร่วมมือทางธุรกิจกับองค์กรกุหลาบหนามเพื่อให้พวกเธอเข้าใจมาตรฐานความพึงพอใจของลูกค้าได้ง่ายขึ้น
うちの会議はサービスの質を数字で評価するサービスポイントって独自の基準があるの。
ก็คือตรงนี้เราต้องควรทำให้เยอะ อันนี้ยังหน้าแบบเฉยๆอยู่เนาะ
目標値に達していれば
พอมูลค่าการบริการถึงเป้าแล้วก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีที่สุดเมื่อเราปรับปรุงและขยายเครื่องเล่นราคาคาดหมายนี้ก็จะเพิ่มขึ้นตาม
満足度が高い。収益も良くなるはずよ。でも、施設が大きくなるほど目標。その時は、より優秀なスタッフを雇うか、
ในสถานการณ์แบบนี้เราก็ จัดสรรพนักงานที่มีความสามารถสูงกว่ามาประจำการได้หรือจะลงทุนฝึกอบรมพนักงานเพื่อยกระดับมาตรฐานการทำงานของพวกเขา
スタッフの研修に資金を割いてみて。
อันนี้คือฝึกอบรมตรงอันที่สามเนาะคุณ แล้วก็ต้องใช้โมรานะคะ นี่แต่เงินเรากำลังกำลังจะหมดไป <laughs> โอเคปิดไปนะคะเงินเราก็จะหายไปเรื่อยๆนะคุณ แต่เดี๋ยวมันก็จะมาเพิ่มนะคะ
よし、
คือเราจ้างพนักงานที่คุณภาพค่อนข้างสูงเนาะ
準備万端。Chevalmarin エーエーランド運営のコツ、
ทุกอย่างพร้อมแล้วพวกเธอเข้าใจสิ่งสำคัญในการบริหารแดนหรรษาแห่งภาพยนตร์
つかめたみたいね。
Chevalmarin อย่างลึกซึ้ง
え、そうなのかな。
เอ๊ะนี่ลึกซึ้งหมดแล้วเหรอ
でも確かに、
ไม่รู้ตัวเลยนะแต่ดูเหมือนว่าเราก็ได้เรียนรู้หลายอย่างอยู่นะ
いつの間にかいろいろ身についた気がするぞ。
แสดงว่าคุณนาเวียสอนดีมากไงล่ะ
別に大したことは教えてないよ。
ไม่หรอกไม่ใช่ที่จริงฉันก็ไม่ได้สอนอะไรให้พวกเธอมากมายเลยความเข้าใจของพวกเธอต่างหากและที่สำคัญที่สุด
あんたたちの理解力が高かっただけ。長期的な戦いって聞いて
ตอนแรกที่ได้ยินคำว่าการบริหารระยะยาวมันฟังดูน่ากลัวใช่ป่ะ
びっくりしたでしょ。でも、
แต่ไม่ต้องกลัวหรอกแค่แยกย่อยเรื่องที่ซับซ้อนให้เป็นเรื่องเล็กๆแล้วค่อยๆทำไปทีละเรื่องถึงไม่มีพรสวรรค์และไม่ได้เป็นอัจฉริยะก็ต้องทำได้แน่นอน
複雑なことも細かく分けて一つずつこなしていけば、たとえ天賦の才がなくたってできるはずなのよ。おお、
โอ้นี่รู้สึกถึงความก้าวหน้าของตัวเองแล้วสิ
成長したことを実感できればモチベーションも上がってくるもん
แรงบันดาลใจก็พุ่งพล่านขึ้นมาไม่หยุด
な。ナビアの励ましの言葉、
ไพมอนจะเอาคำพูดของนาเวียเนี่ยไปจดลงในสมุดเลย
ノートにメモっておくぜ。
มันได้กำลังใจมาก
それじゃ、ナビアと一緒に
เอาล่ะงั้นต่อจากนี้เรามาร่วมบริหารแดนหรรษาแห่งภาพยนตร์ Chevalmarin ไปกับคุณนาเวียกันเถอะ
Chevalmarin エーエーランドをもっと盛り上げていこう。
quest ก็จะจบลง แต่สามารถเปิดหน้าการจัดการได้ อันนี้งั้น quest การไม่ใช่ quest คืองั้นเราเล่นแต่ quest นะคุณเรายังไม่เริ่มการบริหารจัดการ สามารถเปิดหน้าอันนี้ให้กดตัว T เนาะคุณ มันมีวิธีเล่นแต่เดี๋ยว <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปกดวิธีเล่นอ่านซ้ำอีกทีนะคะเนาะอันนี้เราปิดไปก่อนนะ คือรอบรอบนี้ไม่แน่ใจว่าเขาให้มีการบริหารสวนสนุก <laughs> นี่ไงรางวัลผลงานติดตามคดีคือในส่วนของเนื้อเรื่องมีฉากส่งท้ายด้วยเหรอ โอ้ my god <laughs> เออนี่รางวัลผลงานก็คือตัวนี้นี่เองคุณเราต้องสะสมยอดบริหารให้ได้ถึง สองแสนห้าหมื่น นะคะ แล้วก็มีเป็นอันนี้เป็นอ่าเรียกว่าขัดเกลาสำหรับ สำหรับซ้อนทับ <laughs> สำหรับอาวุธนี้มันจะเก่งกาจขึ้น ขัดเกลาขั้นห้าขั้นสี่ขั้นห้าอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีเมนูอาหารนะคุณ โอ้ รวมถึงมีนี่ด้วยเวทีภาพยนตร์นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์หลากหลายเหมือนกันนะ มีไฟไหม <laughs> มีเต็นท์ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ รางวัลผลงานนี้ได้รับแล้วเหรอ มีอะไรได้รับแล้วไอ้ ยังอ๋อ มีอันนี้ เสือผืนหมอนใบ มีใต้ใต้เต่าคว้าควายคว้านะคุณ เดี๋ยวเสือผืนหมอนใบ โอเคคุณ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่น เล่นแยกไปทีละอันเนาะสำหรับเสือผืนหมอนใบนะคะ มีอันนี้มันเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปรับในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคุณ ก็แบ่งแบ่งเป็นรอบๆไปนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำในการเล่นก่อนขั้นต้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคุณ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ บ๊ายบายบ๊ายบาย